เอาตามาจิพาทำพิธี
อืม
พาทำพิธีเออเชิญเหล้าขาวลงคอ
โอเค เออ
เออ
ขาวลงคอ
<laughs> ต้องต้องพนมมือเอาพนมมือตาหน่อยจีขังเนาะ
อ้าว มึงว่าก็ผู้ใหญ่มีศักดิ์ศรีเว้ย
เออ
ได้ไม่ใช่แม่ทำมันเห็นว่ากูเออเป็นผู้ใหญ่มี ยกพนมไหวถ้ามึงเยอะว่ะไม่กินอย่างนั้นดอกไอ้
เออเอาเดี๋ยวเอา ว่าตามฉันเด้อ
เออ
เหล้าขาวขวดนี้
เราเขาคนนี้
หอมดีมีกลิ่น
ผมนี้มีกลิ่น
ถ้าใครอยากกิน
ถ้าใครอยากกิน
อยากกินลิ้นเอา
อยากกินลิ้นเอา
อยากเมาลิ้นเอง
อยากเมาลิ้นเอง
เหล้าขาวจงเจริญ
เราเขาเจริญ
ขอเชิญลงคอ
ขอเชิญลงคอ
ชัยโยชัยโย
ชัยโยชัยโย
ชัยโยโหฮิว
ชัยโยโหหิว
โอ้ยโอ้ย ขังแล้วขังแล้ว
โอ้ย
เอาลิ้นลิ้น
กูก็ชอบสนุกน้อยนี่เอ้ยมึงว่าเห็นว่ากูอย่างงี้เว้ยเห็นว่ากูเป็นผู้รักผู้ใหญ่อย่าว่าทำมันเอออย่าให้กูอยังงูอย่างงี้เออทำ
ลิ้นเปิด แหม ง เนาะ เออ